สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าววันนี้มาพบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารายงานราคาข้าวเปลือกประจำวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองครับ ก็คือว่าราคาวันนี้ราคาข้าวไม่ค่อยดี ราคาข้าวเจ้าปรับลดลง หนึ่งถึงสองร้อย บาท ทุกพื้นที่ก็คือเป็นส่วนมากนั่นเองครับราคาข้าวหอมมะลิราคาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก ก็เริ่มออกแล้ว ราคาข้าวเหนียวคงตัวนะครับ ราคาข้าวหอมปทุมปรับลดลง สี่ร้อยถึงแปดร้อย บาทต่อตันก็คือเปิดฤดูกาลออกมาก็ไม่ค่อยดีนั่นเองสำหรับราคาข้าวของเรานั่นเองครับ อันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ข้าวเปลือกเจ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับแรกก็คือมาดูที่จังหวัดเรียงกันไปเลยนะครับ กรุงเทพมหานคร เก้าพันสี่ร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ปรับลง หนึ่งร้อย กาญจนบุรี เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ปรับลง หนึ่งร้อย ฉะเชิงเทรา เก้าพันสี่ร้อย ปรับลงถึง สองร้อย บาทนั่นเองครับ ชัยนาทก็คือ เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ปรับลง หนึ่งร้อย นครนายก เก้าพันสี่ร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ปรับลง หนึ่งร้อย นนทบุรี เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ปรับลง หนึ่งร้อย นครปฐม เก้าพันสี่ร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ราคานี้ทรงตัวครับ ปทุมธานี เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ปรับลง หนึ่งร้อย เพชรบุรี เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ลดลง หนึ่งร้อย ลพบุรี เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ลดลง หนึ่งร้อย สุพรรณบุรี เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ปรับลดลง หนึ่งร้อย อยุธยา เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ก็ยังปรับลดลง หนึ่งร้อย นั่นเองครับ ราชบุรี เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ปรับลดลง หนึ่งร้อย กำแพงเพชร เก้าพันสองร้อย ถึง เก้าพันสามร้อย ปรับลดลง หนึ่งร้อย นครสวรรค์ เก้าพันห้าร้อย ปรับลง หนึ่งร้อย พิษณุโลก เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย คงตัว เพชรบูรณ์ เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันสี่ร้อย ปรับลดลง หนึ่งร้อย อุตรดิตถ์ เก้าพันสามร้อย ถึง เก้าพันห้าร้อย ก็คือราคานี้ทรงตัวนั่นเองครับ เราก็มาดูที่ข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ก็คือล่าสุดนั่นเองครับว่าราคาก็ จะเป็นอย่างไร อันดับแรกมาดูกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ราคาคงตัวครับ นครราชสีมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คงตัวครับ ขอนแก่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย คงตัวครับ ยโสธร หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คงตัวครับ สุรินทร์ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ก็คือราคาคงตัวนั่นเองครับ จังหวัดศรีสะเกษก็คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คงตัวเช่นเดียวกัน อุบลราชธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท คงตัวครับ มาดูที่ข้าวเปลือกเหนียวปี หกสี่ทับหกห้า ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันบ้างนะครับ มาดูที่จังหวัดก่อนขอนแก่นกันเลยครับกขหกก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย ราคาคงตัวครับ มาดูที่อุดรธานีกขหก หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ราคาคงตัวครับ มาดูที่ข้าวเปลือกหอมปทุมความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่พื้นที่กรุงเทพมหานครก็คือ หนึ่งหมื่นสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ปรับลดลงมากหน่อยถึง สี่ร้อย บาทนั่นเองครับ ชัยนาทก็คือ หนึ่งหมื่นสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดร้อย ปรับลดลงมาที่ สี่ร้อย บาท สุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ปรับลดลง แปดร้อย บาทนั่นเองครับ สำหรับข้าวเปลือกหอมปทุมความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ปรับตัวลดลงมากหน่อยนะครับ ช่วงนี้อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับผม ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทาง